มัน,นก็เป็นมือชั้นวันดีมือสีวันสอบเมือประกอบวันงามก็เป็นยามดีเป็นงานหมัน้นของลูกสาวทางทา่าแพงานหมั้นนกแ้งลูกเซียวทางทา่าแพได้มีโอกาสไปห่วมก็มีแขกมาด้แขกไล เด้ไปหว่วมงานมงคลพี่น้องทั้งมิย่เป็ดสีผู้แคนวัยใส่พ่อนับนดาครูบ่าวสาวอ้อยู่ดีไม่แห้งเป็นผัวแกวเมียทิบผัวยิบเมียแซวผัวหังเมียมีก็สิบประมาณนี้พี่น้อง บานเฮาในงานงานหมัน้นอยู่ทั้งบานทะแพรเมืองสองคอนแข้งสวรรณเขตทั้งเจ้าสาวบนกันยังยังนุ่มยังหน่อยนิก็เสียล้วนเดินทางมาจากนองครทางเจตตองทีมงานน้องคอนเอาเขดด้ไปห่วม หวอมวัวไส้พ่อน้หลูกให้ลานครูบาวสาวเป็นพวกแกวเมียทิพวกยิบเมียแซวเจ้าภาพยายใหญ่ใจดีเพิ่นทั้งเสียอ่อนเจรินก็มีบรรดาแขกมหาห่วมนั่งรับประทานอาหารที่ขาดบบไรก็แม่นใน้มาถทายหูบเฮียงกับเจ้าสาว ผนี้กระแมนเอือเจ้าสาวสุดสีแดงกระแมนเจ้าสาวเสื้อสีลาย์ยับมานีนกระแมนเพื่อนเจ้าสาวน้องเอนนี่น้องไขมุกเป็นเพื่อนเจ้าสาวมาห่วมทายหูเพื่อเป็นทีละลึกท่านี่กเจ้าเบ้าใส่เสื้อสีแดงเป็นมือกล่องทายหูให้บรรดาแขก ที่มาทายหูกับเจ้าสาวทางเจ้าบ่าวพ่นกับขอเป็นมือเกองอันนี้ก็จีเป็นแขกมาห่วมในงานมงคลอาหารการกินบ้านเฮาโอ้ยหลายมีข้าวปุ่นมีลักลักลกะสิมีเป็นลาบสีนม่เปปสี่เพิ่นกับวับ,วบอยู่จับเอานำแข็งก็มาใส่ ทางเจอยิ้มเปิดเผยเพื่อนก็นได้เนอเป็นจมวนคับพี่หนองบานเฮาไปหว่มง,งานมงคลกับประมาณน,นี่้เห็นหน้าเห็นตากันได้มีโอกาสได้ไปพบกันสั่งสันยิ้มแยมแจม,มใส อาหารการกินทั้งเจ้าภาพใหญ่บนกระหับตอนโอ้ยหลายพี่น้องบานเห้านี่เจ้าภาพใหญ่เบนถือพักเขาห่อเองเลยคณะซาย่อพักเขาอเองทั้งเสียอ่อนแขกกำลังเริ่มมา ก็เป็นเหตุของประเพณีอของเฮาเป็นงานหมั้นยังบ่ทันแม่นงานแต่งหมั้นว้ก่อนเพิ่นว่าจังสิได้จดัดงานแต่งอีกอาหารการกินก็มีแต่ลาบสิน้นโอ้บรท่าน,านเสียบคักอาหารบ้านเฮาหลังจากประทานอาหารแล้วก็ย่องไปเยวบ้านนีนพี่น้อง 睡大的夜更美，让我功。下在你营我的氛围。唯一，唯是你让我沉醉。